และตอนนี้ผมอยู่ใน map Grow a Garden และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่คือผลไม้สีทองที่มีโอกาสเกิดเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมีเยอะมาก และสิ่งที่มันมาเร่งให้กลายเป็นสีทองก็เกิดจากแมลงปอตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาจากร้านมาแอคนะ ทุกๆ สี่ถึงห้า นาทีเนี่ยจะเปลี่ยนผลไม้หนึ่งผลให้เป็นสีทองนะครับ แล้วก็เราสามารถล็อกได้ด้วยนะว่าอยากให้ตรงไหนเป็นสีทอง ซึ่งตอนนี้ผมมีต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นมะม่วง ต้นกระบองเพชร แล้วก็ต้นพริก อันนี้ราคาแพงมากนะครับ อันนี้มันโดนดาวตกลงมาใส่นะ มันก็เลยเป็นเรืองแสงเรืองแสงอย่างนี้กับน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกเอาพริกสักเม็ดหนึ่งให้กลายเป็นสีทองให้ได้นะ แล้วตอนนี้ผมมีหลายอันเลย อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ อันนึง อันนี้มันโดนดาวตกแล้วก็เป็นสีทอง มาดูนะครับว่าจะขายได้เท่าไหร่ เช็คราคาสิ สามสิบสองล้านอะทุกคนดูดีมันแพงมากนะครับ ซึ่งดาวตกเนี่ยมันก็คูณไปตั้งร้อยยี่สิบกว่านะ อันนี้คือธรรมดานะครับที่ติดทองคูณยี่สิบ มาดูว่าราคาเท่าไหร่ ราคาแสนห้า อุ้ยแพงอยู่ ระหว่างรอก็ปลูกต้นนี้รอแล้วครับ ราคาสิบล้านเลยนะ ต้นอะไรไม่รู้ ถ้าอยากให้อันไหนเป็นสีทองเนี่ย เราต้องเก็บผลที่เราไม่ต้องการนะครับ เก็บทิ้งไปนะ ผมอยากให้นี้เป็นสีทองเนี่ยทุกคน ที่มันติดดิสโก้อยู่นะ น่าจะขายแพงหลายเท่าเลยนะทุกคน ทำไมมันโตได้แค่นี้เหรอ ต้นถั่วยักษ์ ทำไมผมเห็นในคลิปเขาแบบโตใหญ่มากเลยทุกคน เฮ้ย มันทำไมเป็นสีทองอันนี้ อยากให้เม็ดพริกติด โอ้โห มันยังโตไม่เต็มที่เลยนะทุกคน ต้องถอนทิ้งแล้วมั้งเนี่ยต้นกระบองเพชร อย่าเห็นเม็ดพริกเนี่ยทุกคน ถ้ามันเป็นอีกรอบผมจะถอนทิ้งอะนะ กระบองเพชรเนี่ย เอ้า ไปติดอันนั้นอีกแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย ได้ ถอนเลย ไม่เหลือเยื่อใยเลยอะ นี่ <laughs> ต้องเม็ดพริกแล้วทีเนี้ยทุกคน ไม่ยอม เฮ้ย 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 นี่ไง มาดูราคานะครับว่าได้เท่าไหร่ เป็นแล้ว ยี่สิบล้าน โอ้โห แพงมาก ขายเลย